ต่อหน้าที่ สิบห้า กันต่อเลยครับผม มาเรียนกันต่อหน้าที่ สิบเจ็ด เลยนะครับผมสำหรับหนังสือ Smile หนึ่งนะครับ ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง คุณครูอภินันท์ไม่เคยสอนนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะครับ อาจจะสอนไวไปนะครับนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะมาฟังคลิปเสียงกันก่อนดีกว่านะครับนะ
Student's Book, Unit two, Lesson one. Exercise three. Listen, point and say.
What's this?
It's a book.
What's this?
It's a pencil.
What's this?
It's a ruler.
What's this?
It's a notebook.
What's this?
It's a pen.
What's this?
It's a desk.
What's this?
It's a chair.
โอเคนะครับนะคำสั่งก็บอกว่า listen นะครับก็คือจงฟัง point นะครับจงชี้นะครับ and และนะครับผม say จงพูด นะครับคนนี้นะครับพูดขึ้นมาว่า what's this what's this นะครับ what นะครับแปลว่าอะไร และตัวย่อตรงนี้นะครับย่อมาจากคำว่า is นะครับซึ่งเป็น verb to be นะครับแปลว่าเป็นอยู่คือแต่ให้นักเรียนแปลเอาคำเดียวนะครับนะก็แปลว่าคือก็ได้นะครับ this นะครับแปลว่านี้นะครับหรือแปลว่านี่ก็ได้นะครับนะ นี่ นะครับ is คือ what อะไรนี่คืออะไรนะครับนะแปลว่าอย่างนั้น แล้วคนนี้ก็ต้องตอบว่า it's นะครับ it แปลว่ามันนะครับตัวนี้ก็ย่อมาจาก is เช่นเคยนะครับแต่เขียนตัวย่อก็เป็น it's นะครับเวลาออกเสียงออก it's it's a book นะครับมันคือหนังสือถ้าแปลละเอียดก็แปลว่ามันคือหนังสือหนึ่งเล่มนะครับนะอะแปลว่าหนึ่ง พอมาภาพนี้นะครับอ่ามาภาพนี้นะครับภาพที่สองก็ถามว่า what is this นะครับนะคุณครูใส่เต็มๆมาเลยนะครับ what is this นี่คืออะไร it is นะครับหรือ it's a pencil นะครับมันคือดินสอ ภาพที่สามนะครับเป็นไม้บรรทัดนะครับ what is this นะครับ it's a ruler นะครับมันเป็นไม้บรรทัดหนึ่งอันนะครับถ้าใส่ a นี่ถือว่าหนึ่งอันนะครับนะถ้าตัด a ออกเติม s นะครับแปลว่าไม้บรรทัดหลายเล่มนะครับหลายอัน it's rulers นะครับตัด s ออกถ้าเป็นหลายอันนะครับ ภาพที่สี่นะครับเป็น อ่า notebook นะครับก็คือเป็นสมุดบันทึก What's this นะครับ It's a notebook ภาพที่ห้านะครับ นี่ถือว่าเป็นภาพที่ห้านะครับ What's this? It's a pen นะครับ มันเป็นปากกา What's this? It's a desk นะครับ มันเป็นโต๊ะ และภาพที่เจ็ดนะครับ What's this? It's a chair นะครับ มันเป็นเก้าอี้หนึ่งตัว โอเคไหมครับลูกๆนะครับ อันนี้คือคุณครูอภินันท์นำมาเขียนให้นะครับ ตามคลิปเสียงนะครับผมลูกๆลองหัดคุยกับเพื่อนๆดูนะครับนะ อีกคนหนึ่งพูดว่า What's this? พร้อมกับจับสิ่งนั้นๆขึ้นมานะครับ แล้วอีกคนก็จะตอบว่า It's a book. It's a pencil. It's a ruler. It's a notebook. It's a pen. It's a desk. It's a chair นะครับผม จบนะครับนะสำหรับหน้าที่ สิบเจ็ด คุณครูไปเร็วเลยนะครับ ไปหน้า สิบแปด ต่อเลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,